นะครับวันนี้ก็น้องตองก็จะได้รำตั้งแต่เช้าเลยนะครับ FC นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวรำนั่งรอชุด ต่อไปนะครับ น้องตองรำได้กี่คนรำกี่คนรู้จักไหม ไม่รู้จัก มีย่าอาซี่แล้วก็แม่พ
ขอให้โชคีดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
ด้วย อืม
สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ
นะครับ วันนี้ก็ยังมีรำอยู่นะครับ FC
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย
เดี๋ยวเราก็ไปรอ
คือแดนสวรรค์
เอ่อดูรำกันต่อเลย นะครับ
โอ้ยน้อ
ทำเสร็จแล้วก็ เอ่อหากินข้าวกินน้ำนะ
ละทานผู้ฟังเอ
ได้ยินเป้ล่า
ย พุทธองค์ท่าน
เราไปดูรำกันต่อนะครับ FC
เอ้ยเจ้าเอ้ย
แล้วก็รอดูน้องตองรำ แต่ว่าจะได้รอดูหรือเปล่าเนาะเพราะว่าระหว่างทำงานนะครับ FC
โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน
ไปดูรำกันเลยนะครับ FC
พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
เมื่อเช้าเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาทำงานนะครับ
ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง
FC ปวด เอวมากนะครับ ก็เลย
ขอสอ
พักผ่อนเลย
งนั้นสรรเสริญเจ้า
นะครับ แล้วก็ซักเสื้อผ้าอยู่ในบ้าน
เอ๋ย
นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้
เจ้าเอ๋ย
ทำเหมือนเดิมครับ FC
เจ้าเอ๋ย ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี
อืม
โอ้ยน้อชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมที่สักคนเนานวลยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อบวงบวงมานรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกโบ
เจ้าตัวนั้นก็ดื้อแล้วหยอกเจ้าของแล้วคุณ เอาแล้วเอาแล้วหยอกเจ้าของแล้วกัดหมูกัดนั่นแล้ว เอาแล้ว มันอยากเข้าไปอยู่กับเจ้าของมัน <laughs>
หนูไม่ให้เข้า มันดื้อเกินไป
กัดเลย กัดเลย มันดื้อเกินไปบ่น้องตอง
หนูก็เลยปิดแบบนี้เลย
อืมเนี่ยมัน ทางมันเข้าแล้วหนูหนูขาดแล้ว โอ้ยมันทาง หนูหนู เดี๋ยวมันจะตะคุบน้องตองนะ มันดื้อนะครับกินอิ่มแล้วก็นอน นอนแล้วก็ดื้อกระโดดไปกระโดดมา อืม อืม เอาแล้วไม่ดื้อแล้ว <laughs> เอาแล้วจะดื้อแล้วจะเข้าแล้วเฮ้ย
ไม่ให้เข้า
<laughs>
ไม่ให้เข้า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ให้เข้าปิดไว้แล้วไม่ให้เข้า
เอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย
ไม่ให้เข้า
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วน้องตองเอ้ยกัดขาดหมดแล้ว
ปิดไว้แล้วไม่ให้เข้า
เอากัดขาดหมดแล้ว
หนูปิดไว้แล้วไม่ให้มันเข้า
กัดขาดหมดแล้ว ดื้อแล้วดื้อแล้ว อืมอืม
ปิดไว้
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
มันดื้อแล้ว
ไม่ให้เข้า นอนทับ
มันหยอกน้องตองแล้วผม มันอยากจะเข้าไปอยู่กับน้องตองแล้ว กัดเอากัดเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ดื้อเป็นดื้อนะครับ เอฟ ซี กัดนู่นกัดนี่หมดกระโดดกระดองอยู่ เอาละ มันอิ่มก็ดื้อ <laughs> ถ้าถ้าอิ่มมากๆมันก็จะนอนกลนก่อนนะสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาละน้องตองเอ้ย <laughs> ยิ่งหยอกก็ยิ่งดื้อนะ เอาเอาขาดหมดแล้วครับ เอฟ ซี ทางเข้านั่นนะ มันทำทางเข้า อืม อืมอืม อืมไปเยี่ยมไปส่องอยู่นั่นแหละ ไปเยี่ยมไปส่องน้องตองอยู่ อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ
นะครับ
วันนี้น้องตองก็จะมาลุ้นกล่องนะคะว่าอะไรอยู่ข้างในนะคะ
อ้าวรู้
จะเป็นของกาฟิลหรือเปล่าก็ ไม่รู้นะคะ
อืมนอนง่วงเหงาแล้วอ่าน้องตองแล้วรู้จักชื่อ เอฟ ซี บ้างไหม
ไหนน้องซื้อ เอฟ ซี อยู่ไหน
อ่านดูทุกอันเลย อืม
บอ นี่ไงคุณณัฐนีปั๊มเพชร
อ่าอ่านดูสิอ่านรายชื่อ เอฟ ซี หน่อย
คุณณัฐนีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่ามาลุ้นกันนะโอ้โห
มาดูกันนะคะว่าจะเป็นของใคร
กล่องใหญ่ๆเลยน้องตอง
เอาปัดไม่ออกเลย
มีของขวัญวันปีใหม่แน่นอนให้ใครเนาะ
ให้แมว
ให้ใคร
ให้แมว
อืมให้หมด
ให้แมวกับให้น้องตอง
ระวังระวังระวังมือ อืม ดูสิดูกาฟิลก็นอนรออยู่นะ <laughs> หรือไปแอบ
กาฟิลบอก
ไปแอบอยู่กับด้านหลังนะจ้องมองแล้วน้องตอง เออจ้องมองน้องตองเออทำอยู่นะ ระวังด้วยนะระวังด้วยนะระวังปาดข้างใน
โอ้หนูชินแล้ว
หืม
เฮ้ย
เปิดก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดดีๆกล่องมันนะอย่าให้มันขาด เออ
รู้สึกเหมือนมันจะขาดแล้ว
เออเอาดีๆปาดให้มัน
ข้างในมันขาดแล้ว
ปาดเออ เออนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็แย่ๆแบบนี้ถูถูถูแบบนี้เนี่ย
ขนม
เอามีดเอาเออเอา
เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว นะเดี๋ยวเราเปิด
พ่อมาดูนี่
เราเปิดเราเปิด
มีขนม
นี่เราต้องเปิดแบบนี้
มาตัดให้หน่อย ไม่มีของกาฟิลเหรอ
นี่ดูพ่อทำ
ค่ะ
อืม เราต้องใช้กรีดแบบนี้ก่อน
ไม่เห็นแล้ว
ต้องใช้กรีดแบบนี้ก่อน
โอเค อืมขอบคุณค่ะ มาเปิดได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ขาดหมดเลย โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย น้องตองไปไปเอาขาดหมดเลย
ว้าว
โอ้โห
ไม่มีของกาฟิล
ยังไม่แน่ยังไม่รู้
เนี่ยนะอันนี้เป็นขนม
โอ้โห
ขนม
ต้องเยอะแยะเลย
ขนมวันปีใหม่บ่นี่นะ
อันนี้ก็ ขนมมะถั่ว
ขนม อันนี้ก็ขนมที่เราเคยกินแล้ว ขนม
ยังเลยพ่อยังไม่เคยกิน
หนูเคยกินแล้ว
แต่พ่อยัง
หนูชอบรส
อ่า
สตรอเบอรี่ อันนี้ขนมตัว
ขนมอะไร
ขนมถั่ว
โอ้ยเห็นแล้วก็หิวแล้วนะน้องตอง
พ่อหิวก่อนด้วย
อะไรเนี่ย กาแฟ
อุ้ยพ่อ
ไม่ใช่เนาะ
อะไรอ่ะ
ของกาฟิล
ไม่ใช่ ของคนกิน
อ๋อ
มินิ
โอ้โห
ไวเบอร์
บอกเอ้ยขนมเยอะแยะเลย ของขวัญวันปีใหม่
อันนี้ก็อุ้ยอันนี้อร่อยมาก
หืม
อร่อยมาก
พ่อยังไม่เคยกิน
เคยกินอยู่ เอฟ ซี สั่งมาให้ขอบคุณคุณป้านะที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนู
อื
ให้ดู
มถูกใจน้องตองนะฮะ
วันคิดจะหมด
ถูกใจน้องตองนะฮะ
นี่ โอริโอจิ๋วไซมินิ
โอ้โห อันนี้ก็ขนมปังยังไม่เคยกินเลย
เหมือนกัน
รสช็อกโกแลตนะนี่นี่นี่น้องตอง
เออ พ่อก็ชอบรสช็อกโกแลตเหรอ
อืม
นี
อืมชอบหมดเลย
่
พ่อก็กินทั่วไป โอ้โหอะไร โอ้โหนี่น้องตองสตรอเบอรี่ พ่อก็ชอบกินอยู่อันนี้นะกินดูเสียก่อนนะ
อันไหน
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
กินดูเสียก่อนนะ
ยาบลูเบอร์รี
นะต้องขอ่อนุญาตนะครับ เอฟ ซี กินก่อนก่อน
อันนี้ช็อกโกแลต
กิน กินก่อนก่อนจบ
อันนี้โอริโอจิ๋วเหมือนเดิมมินิ
โอ้โห ครับนี่ก็ขอบคุณมาก
อันนี้รสชาเขียวชาใจ
อืม อืมอืมอืม
อันนี้หนูชอบมากละ มันเป็นช็อกโกแลตของหวานอร่อยอร่อย
เหรอ
ของหวานนะเนี่ย
อืม
หวานโคตรๆเลย
หวานบ่
อันนี้
อือหือ
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
โอ้โห
เก็บละเอาเก็บไว้ก่อน
อร่อยนะอร่อยนะนี่นะพ่อก็เคยกินอยู่อร่อย
ไม่มีของกาฟิลเลยเหรอ
ของกาแฟก็ขนมก็กินได้ อืม
กินไม่ได้แมวกินไม่ได้
ไม่เป็นไร ของกาแฟก็กินได้
เป็น ลูกน้อย
อือหือ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตเก็บก่อนแล้วค่อยมา
เลย ถ้าเก็บแบบแบบนั้นมันมันเหลือเหรอ
ฮะ
ถ้าเก็บแบบนั้นมันเหลือต้องจัดเหมือนเดิม
ไม่ได้ละ ขอแค่นี้ก็พอแล้ว
อืม
ของหนูหมดเลย
โอ้โห ไม่ต้องจัดแบบนี้
หิวเมื่อไหร่หนูก็แวะมากิน
อือ
อืด
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ต้องจัดก่อนเอาเอาลงก่อน
เอานี่
เดี๋ยวเขาจัดให้เหมือนเดิม
ตรงนี้หนูปาดตรงก้นมันเป็นแล้วตอนแรกนึกว่ากระเป๋า เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีแท่งด้วย ไม่จริงด้วย จริงปะเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวพ่อจัด
อ๋อก็ต้องขออนุญาตกินหน่อยนะคะ
อร่อยจริงๆ ขอบคุณเลยขอบคุณคุณนัทนีเลย
อืม
อืมไหนไหน
โอเค
กินดูสิ อือ
อืมช็อกโกแลตเยิ้มๆเลย
อืมอร่อยอร่อย
ของโปรด ต้องขอบคุณคุณป้าณัฐนีด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณที่ ส่งของขวัญปีใหม่มาให้น้องตองนะคะ เป็นขนมนมเนยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ คุณป้าณัฐนีเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ไม่เจ็บไม่จนการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลนะคะ ขอให้คุณขอให้ครอบครัวคุณณัฐนี รักกันตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้านนะคะ ขอให้องค์ปู่ปริจิตรนาคราชคุ้มครองด้วยนะคะ
สาธุสาธุนะครับ
เออเออ
อ่านะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้เก็บไว้
เอฟ ซี นะครับก็
ดูนุ่มไว้
มีขนมเยอะเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ สำหรับ
อันนี้อร่อยนะต้องหวาน
ความรักความเมตตาที่มอบให้น้องตองนะครับ แล้วก็มอบให้ลุงหวางนะครับ ก็ขอให้
มอบให้ปลาซื้อด้วย
ครอบครัวของคุณณัฐนีนะครับ มีแต่ความสุขนะครับมีแต่ความเจริญ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ ครอบครัวของคุณณัฐนี เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอได้ทองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากไหม ทีนี้ก็น้องตองก็ โอ้ย อ้วนท้วนแล้วทีนี้ อ่ะบ๊ายบาย